สำบายดีพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับโคกหนองนาพระเอกจุ้ยครับตอนนี้ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกลมก็แห้งครับพี่น้อง ขุดโคกหนองนาครับพระเอกจุ้ยครับ หมองนี้ท่านได้แล้วเด้ครับ นี่สิขุดสระ มีน้ำซึมขึ้นมาครับ มีน้ำซึมขึ้นมาครับพี่น้อง ว่าจะขุดหมองนี้ออกมาอีกว่าท่านครับพี่น้องเดี๋ยวผมพายางอ้อมไปเบิ่งเบิดทุกหม่องครับ ว่าเป็นจังได ครับ รถแมคโครครับ ซานี่ครับ ซานี่แต่ว่าอะไรเป็นของญี่ปุ่นเบิด อันนี้ก็ โอ้นี่ก็ น้ำก็ ซึม ไหลเลยครับอันนี้ สุดยอดสุดยอดครับพี่น้อง ครับ มันบ่ได้ขุดเป็น โคกหนองนาโมเดลเลยครับเป็นคลอง น้ำ โซนนี้เพิ่นสิปลูก อย่างเงี้ยต้นไม้ต้นไรไปครับก็สิเฮ็ดคอกไก่หม้องนี้พร้อม เฮ็ดคอกไก่ นี่ครับตรงนี้ก็สิเป็นการอัน ตื้นขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับ บ่ได้ขุดลงไปลึกปานใดครับหม้องนี้ โซนนี้เพราะว่า นี่ครับก็ขุดไปเรื่อยๆ ไปพุ่นแล้วครับพุ่นละ อ้อมสายไงครับ เป็นขุดคลองอ้อมสายไงครับ คลองอ้อมสายไง จากอันนี้ต้นกล้วยที่ปลูกไว้นี่ครับ ก็ได้ขุดออกมากองไว้นี่ก่อน ได้ขุดคลอง คลองใส่ไก่นี่แหละครับ คลองใส่ไก่ไงครับ <laughs> คลองใส่ไก่ไง โคกหนองนาแต่ว่ามันโมเดลครับ โคกหนองนาครับนี่สายไง มีน้ำอยู่ เอาน้ำมาจากซีครับนี่ ซีอยู่นี่แหละนี่เถียงนา ครับเลยเถียงนานี่ไปก็เป็นน้ำซีครับพี่น้อง ครับขุดมานี่ขุดมานี่มันนี่ตันไว้ครับ ตันไว้เฮ็ดบ่อนี้ไว้จะปล่อย ปลาปล่อยหยังหมู่นี้เพิ่นก็สิปล่อย ปลาอีกอันนึงนะครับ ว่าสิปล่อยปลาอีก ปลาหมู่นึง หมู่นึงก็สิปล่อยปลา นิ่นไปหยังไปเพิ่นว่า ส่วนนี้ ก็สิปล่อยปลาอีกหมู่นึงส่วนนึงก็สิ เลี้ยงกบ ไปครับ หุ่งพริกเพิ่นปลูกไว้นะครับ ส่วน ที่บักหุ่งบักพริกที่ปลูกทางนี้ก็ ขุดนะครับขุดออกไปแล้ว นะครับ ส่วนหนึ่ง นี่ก็ตันไว้อีก นี่ก็สิเลี้ยงกบคิดว่า เลี้ยงกบ นั่นก็โซนไผ่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง โคกทอง โคกหนองนานะครับ โคกหนองนา แต่ว่าโมเดลครับ <laughs> จากแผงโซลาร์เซลล์อยู่นี่ก็ มั่ง ออกไปไว้พุ่นครับ นี่คือไผ่สร้างมนครับ ผม บรรยากาศลมแห้งนะครับพี่น้องสุดยอดเลยครับพุ่น ลมพัดทิวไผ่ ปิวสวัยปลายไผ่ลู่ลมทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นคนต้มใบข้าวลู่ลมทั่วทุกหนแห่ง ผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ผู้ที่ติดตามคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมในเด้อครับพี่น้อง คนผู้น้อย Channel นะครับผมขอปิดคลิปไปซ้ำนี้ก็แล้วกันครับขอบคุณครับชมบรรยากาศไปนะครับพี่น้อง